มีหลัก ธรรมะ สำหรับการปฏิบัติที่จะนำมาฝากกัน ในช่วงนี้นะสำหรับกัลยาณมิตรผู้ฝักใฝ่ในธรรม เพื่อจะได้นำไปอยู่ในโสมนสิการ เพื่อปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม เพื่อจะได้ถ่ายถอนสิ่งที่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่น ออกจากกายออกจากจิตนะ สิ่งที่นำมาบอกนำมากล่าวในโอกาสนี้ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าสติ และสิ่งที่เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท สำหรับผู้ปฏิบัติผู้ศึกษาปฏิบัติแล้วเนี่ยจะเข้าใจสอง สองคำนี้ดีคือสติและก็ปฏิจจสมุปบาท ซึ่งปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็นกระแส ของการ เกิด นะเรียกว่าการเกิดทุกข์ เขาเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทสายเกิดนะแล้วก็ปฏิจจสมุปบาท ของสายดับนะคือความดับทุกข์ดังนั้นผู้ปฏิบัติจะต้องศึกษา ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ของกระแสปฏิจจสมุปบาทให้ดี เพราะถ้าไม่เข้าใจแล้วเนี่ยกระแสปฏิจจเนี่ยจะทำให้เกิดทุกข์ นะซึ่งมันเป็นอาการของ จิตของเรานี้เอง นะ คือถ้าไม่มีสติ เราจะไม่สามารถที่จะควบคุม กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทได้เลย ตรงนี้แหละคือปัญหา ฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทเนี่ย ที่เราท่องกันมาเนี่ยเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณแล้วก็ไล่ไปจนถึงโสกปริเทวะ จนถึงทุกข์นั่นปฏิจจสมุปบาท ไว้สำหรับท่องจำ เพื่อให้รู้ว่า กระแสของปฏิจจ กระแสของจิตของเราเนี่ยทำงานไปด้วยอาการอย่างไร แต่ปฏิจจะสำหรับปฏิบัติแท้ๆเนี่ยอยู่ตรงไหน ก็อยู่ตรงที่เรียกว่าผัสสะนะ คือผัสสะตัวนี้ มันคืออายตนะ ภายในกับอายตนะภายนอก ไปกระทบกัน นะแล้วเกิดการรู้แจ้งในการกระทบนั้นนะสามอาการนี้เขาเรียกว่า ผัสสะผัสสะก็มีผัสสะทางตา นะทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางกายแล้วก็ทางใจ ไอ้ตรงนี้แหละ คือเป็นจุดเริ่มต้น นะ พุทธองค์ได้ตรัสว่าทุกข์ทั้งหลายกรรมทั้งหลายเนี่ย มีผัสสะเป็นมูล นะมีผัสสะเป็นเหตุ แต่ถ้าไม่มีผัสสะแล้วเนี่ยทุกข์ก็เกิดไม่ได้ กรรมก็ไม่มี พระพุทธองค์ก็คงไม่ต้องมาตรัสรู้ นะเพื่อแก้ทุกข์ แต่เพราะผัสสะมันมี นะก็คือผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันต้องทำงาน นะไปกระทบกับรูปเสียง กลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วก็ธรรมอารมณ์ ตรงผัสสะนี่แหละ ถ้าเราไม่มีสติ รู้ทันผัสสะ ตรงนี้แหละสิ่งที่จะเกิดคืออะไร นะก็คือสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์นิวรณ์คือ เป็นเครื่องขวางกั้น ปัญญา ขวางกั้นทุกอย่างมันไม่ให้เกิดตรงนี้ และเจ้านิวรณ์นี่แหละคือตัวปัญหา นะนิวรณ์ทั้งห้าก็คือกามฉันทะพยาบาท ถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะและก็วิจิกิจฉาเนี่ย มันคืออาหารของสิ่งที่เรียกว่า อวิชชา นะ อวิชชาเนี่ยมันไม่ได้เกิดตลอดเวลา มันจะเกิดเมื่อมันได้รับอาหารเท่านั้นและอาหารของมันก็คือนิวรณ์นะ และนิวรณ์นี้ก็ไม่ได้เกิดตลอดเวลาเช่นกัน นิวรณ์จะเกิดเมื่อมีผัสสะเท่านั้น นะ ทีนี้เมื่อผัสสะปรากฏแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือว่าทางใจก็ตามเนี่ย ถ้าเราไม่มีสติ ในขณะผัสสะนิวรณ์ก็เกิดเมื่อนิวรณ์เกิด นะ มันก็เป็นอาหารของอวิชชา ตรงนี้แหละเมื่อมีอวิชชาปรากฏ กระแสปฏิจจะก็เริ่มทำงานเนี่ยเพราะวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย มีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณมีนามรูปมีสลายตนะ มีผัสสะ มีเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะ นี่คือกระแสปฏิจจะสายเกิด ก็ทำงาน นะนี่กระแสปฏิจจะที่สิ่งที่เรียกว่าสมุทัย ที่ทำให้เกิดทุกข์ ก็จะไหลไปอย่างนี้ แต่ถ้าเรามีสติรู้ทันเมื่อผัสสะกระทบ นะ นิวรณ์ก็เกิดไม่ได้ เมื่อนิวรณ์เกิดไม่ได้ อวิชชาก็ไม่มีอาหาร เมื่ออวิชชาไม่มีอาหารอวิชชาก็ไม่เกิด ในขณะที่มีสติเมื่อผัสสะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นมาแทนอวิชชา ก็คือสิ่งที่เรียกว่าวิชา เนี่ยเมื่อมีวิชาแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือความรู้แจ้งนะความรู้ว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์อะไรคือความดับทุกข์อะไรคือข้อปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ก็จะปรากฏ นะ ดังนั้นสรุปได้ว่า ถ้าเราไม่มีสติเมื่อผัสสะ นะเราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมกระแสแห่งปฏิจจะได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกนะฝึกสติเมื่อผัสสะนะ ทันบ้างไม่ทันบ้างไม่ใช่ปัญหานะแต่ถ้าฝึกแล้วเนี่ยการทันย่อมจะมีมากกว่าไม่ทันนะ นี่คือธรรมะที่มีประโยชน์ นะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไปและที่สำคัญ นะให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ